PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเทคนิคการสร้าง DNA สมัยใหม่กันนะคะ ซึ่งแบบว่าเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาในอุตสาหกรรมชีวภาพเลยค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารเทคนิคประกอบและตรวจสอบ DNA ยุคใหม่นะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจวิธีการสำคัญสำคัญที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์สร้าง DNA ได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น แล้วก็ซับซ้อนขึ้นด้วยค่ะ เหมือนเราได้เข้าไปดูในกล่องเครื่องมือของนักพันธุวิศวกรรมยุคใหม่เลยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับเทคนิคแรกที่ได้ยินบ่อยมาก Golden Gate Assembly ค่ะ มันทำงานยังไงคะ
ครับ ตัว Golden Gate Assembly เนี่ยนะครับ มันใช้เอนไซม์กลุ่มพิเศษที่เรียกว่า Type 2S ความพิเศษของมันก็คือมันตัด DNA ในตำแหน่งที่ห่างออกไปจากตำแหน่งที่มันจดจำครับ
อ๋อค่ะ
ทำให้เราสามารถออกแบบปลายเหนียวหรือ overhangs ที่เฉพาะเจาะจงมาก ๆสำหรับแต่ละชิ้นส่วน DNA ข้อดีมาก ๆ เลยก็คือ เราทำปฏิกิริยาทั้งตัดและต่อเนี่ยได้ในหลอดทดลองเดียวเลย หรือที่เรียกว่า one pot reaction
อืมหืมสะดวกเลยนะคะ
ใช่ครับทำให้ DNA หลาย ๆ ชิ้นเนี่ยมันมาต่อกันในทิศทางที่ถูกต้องเป๊ะๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มันจะไม่มีลำดับเบสแปลกปลอมจากตำแหน่งตัดของเอนไซม์หลงเหลืออยู่ตรงรอยต่อ หรือที่เรียกว่า scarless นะครับ
Scarless คือไร้รอยแผลแบบนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับทำให้ DNA ที่ได้เนี่ยมันสะอาดไม่มีลำดับเบสส่วนเกิน
โห น่าสนใจมากเลยค่ะไอการที่มันตัดนอกตำแหน่งจดจำนี่เองที่ทำให้เราออกแบบได้ละเอียดขนาดนี้ และประโยชน์จริง ๆ ในงานวิจัยล่ะคะ คืออะไร
ก็คือความมั่นยำกับประสิทธิภาพที่สูงมากนี่แหละครับ ที่ทำให้มันเป็นที่นิยม เหมาะมากกับการสร้างพวกโครงสร้าง DNA ที่ซับซ้อนอย่างพลาสมิดที่ต้องใส่ยีนเข้าไปหลาย ๆ ตัวพร้อมกัน
ค่ะ
หรือไม่ก็ใช้สร้างพวก library DNA ขนาดใหญ่ ที่สำคัญนะครับ มันเป็นรากฐานของระบบที่เรียกว่า modular cloning หรือ MoClo
MoClo
ครับ MoClo เนี่ยคิดภาพง่าย ๆ เหมือนตัวต่อเลโก้เลยครับ เรามีชิ้นส่วน DNA มาตรฐาน เช่นโปรโมเตอร์ จีน terminator ที่ออกแบบปลายเหนียวให้เข้าคู่กันเป๊ะๆทำให้เราประกอบวงจรทางชีววิทยาที่ซับซ้อนมากๆ ได้อย่างเป็นระบบระเบียบเลยครับ ไม่ใช่แค่ลองผิดลองถูกเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อ เหมือนเป็นมาตรฐานกลางสำหรับการออกแบบทางชีวภาพเลยนะคะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วถ้าเทียบกับอีกเทคนิคที่ชื่อ Gibson Assembly ล่ะคะ อันนี้ต่างจาก Golden Gate ยังไงบ้างคะ
Gibson Assembly นี่จะแตกต่างออกไปเลยครับ เทคนิคนี้เขาจะใช้เอนไซม์ 3 ชนิดทำงานพร้อมกันเลยที่อุณหภูมิเดียว มันไม่ได้อาศัยตำแหน่งตัดจำเพาะแบบ Golden Gate นะครับ แต่จะใช้การออกแบบให้ปลาย DNA ของแต่ละชิ้นเนี่ยมีลำดับเบสที่เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
เป็นส่วนที่เรียกว่าบริเวณเหลื่อมซ้อนหรือ overlapping regions เอนไซม์ตัวแรกก็จะมาย่อยปลายสายด้านหนึ่งออกไปก่อนทำให้สายที่เหลือมันมาจับคู่กันตรงส่วนที่ซ้อนทับกันนี้ จากนั้นเอนไซม์ตัวอื่นๆ ก็จะเข้ามาซ่อมแซมส่วนที่ขาดไป แล้วก็เชื่อมต่อให้มันสมบูรณ์ครับ
ฟังดูซับซ้อนแต่ก็เหมือนจะยืดหยุ่นกว่าไหมคะ
ใช่เลยครับ ข้อดีหลักๆของกิบสันคือความยืดหยุ่นเนี่ยแหละครับ เหมาะมากกับการต่อ DNA ชิ้นใหญ่ ๆ หรือแบบว่าต่อหลายๆ ชิ้นพร้อม ๆ กันเลย อาจจะ 15 ชิ้น หรือมากกว่านั้นก็ยังได้ครับ
โหเยอะมากเลยค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนว่าไม่ว่าจะใช้เทคนิคไหนก็ตามเนี่ย ความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับการออกแบบลำดับ DNA ตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ การออกแบบนี่คือหัวใจสำคัญที่สุดเลย
แล้วมีข้อควรระวังหรือข้อผิดพลาดในการออกแบบตรงไหนที่เจอบ่อยๆไหมคะ
มีครับ ถ้าเป็น Golden Gate เนี่ยก็ต้องแน่ใจว่าไอ้ปลายเหนียวหรือ overhang ที่เราออกแบบมาเนี่ย มันไม่ซ้ำกันในแต่ละรอยต่อ และก็ต้องระวังอย่าให้มีตำแหน่งตัดของเอนไซม์ Type 2S ที่เราใช้เนี่ยไปเผลออยู่กลางลำดับยีนที่เราสนใจ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
ส่วนกิบสันเนี่ยต้องออกแบบบริเวณที่มันเหลื่อมซ้อนกันหรือ overlaps ให้ดีๆ ปกติก็จะยาวประมาณ 20-40 เบส และก็ต้องดูค่า GC content ด้วยนะครับ คือสัดส่วนเบส G กับ C
อ๋อ มีผลต่อการจับคู่
ใช่ครับ ถ้ามันไม่เหมาะสมเนี่ย DNA มันอาจจะไม่ยอมมาจับคู่กัน หรือจับกันไม่เสถียรทำให้การต่อมันไม่สำเร็จ
ฟังดูต้องละเอียดมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่โชคดีที่เดี๋ยวนี้มีโปรแกรมคอมพิวเตอร์เก่งๆ เยอะครับ อย่าง SnapGene หรือ Benchling ที่ช่วยเราออกแบบ มันช่วยจำลองผลการทดลอง และก็ช่วยตรวจสอบข้อผิดพลาดพวกนี้ให้เราได้ทำให้ลดโอกาสพลาดไปได้เยอะเลยครับ
ดีเลยค่ะพอเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าเราได้ DNA ตรงตามที่เราออกแบบไว้เป๊ะๆเลย
ครับ ก็เบื้องต้นเลยเราอาจจะเช็คขนาดของ DNA ที่ได้ก่อน ด้วยวิธี Gel Electrophoresis
อืม ค่ะ ดูขนาด
หรืออาจจะใช้เอนไซม์ตัดจำเพาะมาย่อยดูหรือ restriction digestion เพื่อดูรูปแบบการตัดว่ามันตรงกับแผนที่เราวางไว้ไหม ซึ่งพวกนี้ก็จะพอบอกโครงสร้างคร่าวๆได้ครับ แต่ว่าถ้าจะเอาให้ชัวร์ที่สุด แม่นยำที่สุด ยืนยันขั้นสุดท้ายเนี่ย ยังไงก็หนีไม่พ้นการหาลำดับนิวคลีโอไทด์ครับ
DNA sequencing นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ หรือ DNA sequencing วิธีมาตรฐานที่ใช้กันแพร่หลายก็คือ Sanger sequencing อันนี้เปรียบเสมือนมาตรฐานทองคำเลยครับ ในการอ่านลำดับเบส ATCG ทีละตัวไปเลยทำให้เรารู้แบบแน่ชัดเลยว่าลำดับมันถูกต้องทุกประการ ไม่มีเบสตัวไหนผิดเพี้ยนไปแม้แต่ตัวเดียว
ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ แล้วในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยค่ะ มีปัญหาอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกบ้างไหมคะ
ปัญหาก็มีได้หลายอย่างครับ ที่เจอบ่อยๆ ก็อาจจะแบบ ไม่มีผลิตภัณฑ์ DNA เกิดขึ้นเลยทำแล้วไม่ได้อะไร
อ้าว
หรือได้น้อยมากๆ ไม่พอใช้ หรือว่าได้ผลิตภัณฑ์ที่มันผิดพลาดไป เช่น ชิ้นส่วนมันต่อกันผิดลำดับ หรืออาจจะเกิดการกลายพันธุ์เล็กๆ น้อยๆ ระหว่างขั้นตอน หรือบางทีนะครับ ประกอบ DNA ได้ถูกต้องแล้ว แต่พอนำเข้าเซลล์หรือ transformation กลับทำไม่สำเร็จ เซลล์ไม่รับ DNA เข้าไป
อืม ปัญหาเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งสาเหตุเนี่ยก็อาจจะมาจากหลายปัจจัย ตั้งแต่คุณภาพสารตั้งต้นไม่ดี เช่น DNA ไม่บริสุทธิ์ หรือเอนไซม์เสื่อมสภาพ หรือสภาวะที่ใช้ทำปฏิกิริยาอาจจะไม่เหมาะสม อุณหภูมิ เวลาอะไรพวกนี้ หรือบางทีก็ย้อนกลับไปที่การออกแบบตั้งแต่แรกเลย อาจจะมีปัญหาตรงนั้น การตรวจสอบย้อนกลับทีละขั้นตอน แล้วก็สุดท้ายการทำ sequencing เนี่ยจะช่วยชี้ชัดได้ดีที่สุดครับว่าปัญหาเกิดจากอะไร โดยเฉพาะถ้ามันเกี่ยวกับลำดับเบสที่ผิดพลาด
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ สรุปก็คือเทคนิคอย่าง Golden Gate แล้วก็ Gibson Assembly เนี่ย เมื่อเราเอามารวมกับการออกแบบที่แม่นยำ ที่มีซอฟต์แวร์ดีๆ ช่วย และมีการตรวจสอบที่เข้มงวดด้วย Sequencing เนี่ยนะคะ มันก็คือกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมด้านพันธุวิศวกรรม แล้วก็ชีววิทยาสังเคราะห์ในปัจจุบันเลย
ถูกต้องเลยครับ
ทำให้เราสร้าง DNA ที่ซับซ้อนมากๆ อย่างที่ไม่เคยทำได้มาก่อนเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เทคนิคพวกนี้มันเหมือนปลดล็อกความเป็นไปได้ใหม่ๆ ทางชีวภาพเยอะมากจริง ๆ ครับ ตั้งแต่การพัฒนายา วัคซีน การปรับปรุงพืช สัตว์ ไปจนถึงการสร้างสิ่งมีชีวิตหรือระบบทางชีวภาพ ให้ทำงานตามที่เราต้องการได้เลย ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อตอนนี้ความสามารถในการเขียนหรือสังเคราะห์ DNA ของเราเนี่ย มันมีความแม่นยำแล้วก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆแทบจะเหมือนการเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์เลยก็ว่าได้ ขีดจำกัดต่อไปของสิ่งที่เราจะสามารถสร้างขึ้นได้ในทางชีวภาพเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ตรงไหนกันแน่
เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะ